แนวทางฟุตบอลโลกนะครับ4คู่ในค่ำคืนนี้นะครับเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยโมร็อกโกเจอกับทางด้านของโครเอเชียสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มของทั้งคู่นั้นร้อนแรงสุดๆเลยนะครับโอ้โหใกล้เคียงสูสีกันมากๆแต่ว่าคุณภาพนักเตะนะครับของโครเอเชียเนี่ยดูเหมือนจะเหนือกว่าทางด้านของโมร็อกโกนะครับอยู่ประมาณหนึ่งแต่มาเจอกันในศึกฟุตบอลโลกแบบนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าความประมาทน่าจะมีน้อยลงนะครับและน่าจะเน้นด้วยกันทั้งคู่ผมเชื่อว่าคู่นี้น่าจะเฉือนกันไปซะมากกว่าผมจึงอยากแนะนำให้มองต่ำไปดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ไม่ว่าใครนะครับจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคืนนี้นะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วนะผลสกอร์ไม่น่าจะมีถึง3ลูกอย่างแน่นอนมองไปต่ำได้เลยครับสำหรับคู่นี้มาต่อคู่ที่2กันเลยครับเยอรมันพบกับทางด้านของญี่ปุ่นสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านเยอรมันนะครับคุณภาพตัวผู้เล่นนะครับและคุณภาพของทีมเนี่ยพวกเขาดูเหนือกว่าทางด้านญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัดเจนครับส่วนทางด้านญี่ปุ่นนะครับจุดบอดที่ผมเห็นตอนนี้เลยนะครับก็คือแผง back four นะครับโอ้โหมีแต่30 up ทั้งนั้นเลยนะครับยกเว้นโทมิยาสึนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้แผง back four เนี่ยน่าจะทำงานหนักอย่างแน่นอนแต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมชอบสำหรับญี่ปุ่นมากที่สุดเลยนะครับก็คือลูกขยันนะครับที่มีให้เห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมแนะนำว่าให้มองสูงไปดีกว่าครับสำหรับคู่นี้นะครับ3เม็ดน่าจะมีอย่างแน่นอนครับมาต่อคู่ที่3กันเลยครับสเปนพบกับทางด้านของคอสตาริกาสำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านสเปนเนี่ยพวกเขาดูเหนือกว่าทางด้านของคอสตาริกาแน่นอนอยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้นะครับทางด้านสเปนเนี่ยเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแรงไปนะฮะเพราะว่าทางด้านของคอสตาริกาเองนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าพวกเขาเนี่ย top form สุดๆเลยนะครับคาดหวังกับพวกเขาได้อยู่เหมือนกันนะครับไหนๆเนี่ยทางด้านสเปนเนี่ยก็บังคับ3ลูกแน่นอนอยู่แล้วผมแนะนำว่าให้ไปสูงดีกว่านะครับกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลังนะครับแนะนำว่าคู่นี้ให้ไปสูงครับน่าจะมีถึง3เม็ดอย่างแน่นอนต่อคู่ที่4คู่สุดท้ายกันเลยนะครับเบลเยียมพบกับทางด้านของแคนาดาสำหรับคู่นี้นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของฟอร์มในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าใกล้เคียงสูสีกันมากๆครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของขุมกำลังตัวผู้เล่นนะครับและคุณภาพของทีมเนี่ยแน่นอนครับว่าเบลเยียมดูเหนือกว่าซึ่งทางด้านของเบลเยียมนะครับ5นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าพวกเขาเปิดมาขนาดไหนเนี่ยไม่เคยจะผ่านได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้นัดสำคัญนะครับบอลโลกนัดแรกเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเขาน่าจะใส่เต็มที่อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับคู่นี้ผมแนะนำว่าให้มองไปทางด้านเบลเยียมจะดีกว่าครับน่าจะเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดถึง2ลูกได้อย่างแน่นอนครับมองไปที่เบลเยียมได้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทาง4คู่ฟุตบอลโลกที่ให้ไปในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับต่ำโครเอเชียส่วนตัวที่2นะครับสูงเยอรมันส่วนตัวที่3นะครับสูงสเปนนะครับและตัวที่4ตัวสุดท้ายนะครับมองไปที่เบลเยียมได้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทาง4คู่ที่ให้ไปในวันนี้ส่วนใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับหรืออยากได้แนวทางชุดโครงการดีๆเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือ add ไลน์มาได้ที่ @nl110 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวหนวดล้มโต๊ะยินดีต้อนรับเสมอครับก่อนจากกันวันนี้ก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ